สวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบเพาะกับช่องบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ๊อบบี้สิพาพ่อพี่น้องไปหาปลาหนำขอนเนาะถึงว่ามันแหลดมานี่ประมาณ สามสี่วันเนี่ยพ่อพี่น้องมันแหลดมันพ้นบ่ตกเนาะ เพื่อบ๊อบบี้ก็เต็มหนาอยู่เพราะว่า บ๊อบบี้มาแต่เขียนคุ้ย บ๊อบบี้เห็นปลาหนำขอนเนาะพ่อพี่น้องเห็นปลาหนำขอนแต่ว่ามันก็บ่ได้ดอกพ่อพ่อพี่น้องเพราะมันบ่ทันขอนเบิดคู่ให้นะพ่อพี่น้องมันขอนนำสองสามให้อิหยังนี่แหละพ่อพี่น้องแต่ว่าบ๊อบบี้ก็สิไปเอาเพราะว่าคันบ๊อบบี้บ่ไปเอามันก็สิบกบกแต่ก็แต่ว่ามันมีน้ำอยู่แต่มันบ่มีห่มนะพ่อพี่น้องมันก็สิตายถิ่มซื่อๆบ๊อบบี้ก็เลยไปเอาเนาะมันโตน้อยอยู่ บ๊อบบี้มาแต่เคียนคุ้ยบ๊อบบี้เห็นบ๊อบบี้ก็ได้สิไปเอาเนาะพ่อพี่น้องมีปลาซิวได้แต่ว่าบ๊อบบี้ก็สิดอกไปพูนหน้าเขาเจ้าเนาะแต่ว่าหน้าบ๊อบบี้นี่มันก็บกแน่เลยเนาะพ่อพี่น้อง เรือเต็มหนาเลยเนาะ ไป พาพี่น้องไปหา หาปลาน้ำขอน เอาสบิงไปนับเนาะ ปลาบ๊อบบี้เอิ้นสบิงทางไทยก็สิเอิ้นคือกันนั่นแหละกับ ของเพราะว่า ของของกับสบิงเนาะไป บ๊อบบี้พา เอฟ ซี ไปเบิ่งปลาน้ำขอน มาตะเคียนค่อยไม่เมื่อยแต่ก็สิไปเด้อเนาะพี่น้องย่านปลาตาตายปลา บ่ได้อยู่ดอกตอนนี้ก็บ่ไปน้ำสวนเพิ่นว่าเพิ่นนอน บ่ไปแล้วบ๊อบบี้พา เอฟ ซี ไปให้ แดดก่อนเด้อ อุ้ยแดดแดด ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้องเกือบเที่ยงเกือบสิบ เฟนเพิ่นเอิ้นเที่ยงบ่บ่ปีก็บ่ฮู้ ประมาณเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงแม่น อาจจะแม่น บ๊อบบี้เมื่อยบ๊อบบี้ก็ไป <laughs> บ๊อบบี้ย้านมันตาย มันบายสิถาเอาแบบว่ามันอ่านน้ำกันมันก็สิ มันก็สิบ่ยากนี่พวกพี่น้อง อันนี้ดูนี่ เห็นบ่พวกพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ มัน บ่ฮู้ว่ามันสิมีได้หรือบ่ตัวนี้ เพราะว่าน้ำมันยังได้แต่มันก็อยู่กลมเนาะพ่อพี่น้อง ปลาปลาอยู่รุมพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อแต่ว่าบ่ปีจับบ่ทัน ปลาที่ตัว อ้าบ่ปีโอ้ จับบ่ทันพ่อตู โอ้อันนี้ นี่พ่อพี่น้องปลาเค็ง ปลาเค็งเนาะ ตัวนึง โอ้โอ้ปลาที่ตัว อันนี้พ่อพี่น้องปลาดุกปลาจักพี่น้องอันนี้ อะไรปลาดุก บ่ปีจับปลาดุกหน่อยได้เซยโอ้ตัวยาน บ่ปีบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีมันมี อันนี้อยู่นี่ นี่ อันเด็ดโอ้ ออกบ่ได้บ่ปีงุ่มบ่ทัน มันถือมาเบื้องนี่เด้อพี่น้อง อันนี้ มันพี่น้องปลาเค็ง เอฟ ซี เห็นอยู่บ่ได้ปลาเค็ง นี่โอ้ โอ้ยไปห่างเอ้ย ไปเนี่ยบ่ไป อู้มีกุ้งเซย โอ้ยผมมีเนาะ อะไร ไปอยู่ใส่ละ โอ้นี่พ่อพี่น้อง นี่ ปลาเนี่ย โอ้อ้าว เต็กไปแต่พ่วมพี่บะอะ พี่บะมันสีขาวไป นี่พ่อพี่น้องได้แล้ว เอา เบิ้ง หยัดโอ้ไปอีกแล้ว อะไร สะสุวะ เอ้ย อันนี้ ได้เลยพ่อพี่น้อง สามเถื่อเด้อไปเนี่ย มันบ่เขาเนาะพ่อพี่น้อง นะบ่ปีสิไปดักให้ เอฟ ซี เบิ่งโอ้นี่ดิเงาหางมันเห็นบ่เห็นบ่ แผลมันลงนี่มันมันก็บ่ไปใส่ โอ้นี่ปลาเค็ง มันสิยังได้อยู่ บ่บีงุมมือเดียวเนาะ โอ้โอ้โอ้ ปลาอีสังเด้อ ดีอยู่ทมทบมึงอย่างนี่ ปลาอีสังเด้อโอ้ปลาคอน้อย น้องเห็นบ่ บ่ปีสิงุมปลาก็เนาะพี่น้องเห็นเนาะ ยังเป็นอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำบกปลา มันจะอยู่ในห้องตัวนี้นะ ปลาที่สุด มันจะขาวหูแต่ว่าเขาบจกเนาะพี่น้อง เราจะไปเบื้องนะเพราะว่าเขาต้องมาเอาปลา กดแดด กดฮ้อน มีแต่ปลาซิวเนาะพี่น้อง อันนี้ เป็นบ่ โอ้มีปลาอยู่แล้วนี่ อันนี้ สิเอาของมาไกลๆก่อน อย่ามันดูดมือ ปลาคอตัวนึง เอาไปใส่เลย เอามันเลยพ่อปลาซิวเนี่ย เอา เม็ดพ่อไม่ใช่ เห็นอยู่บ่ ส่งเสียงหน่อยเด้อ อ้าวอ้าว ไปแล้วไปแล้ว นี่คือปลาโดด เห็นอยู่บ่เด้ พี่น้อง ปลาเต็มหูอยู่ เดี๋ยวพ่อพี่น้อง นี่ ปลาเห็นบ่พ่อพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาบ่หกเนาะพ่อพี่น้อง ตัวหนึ่ง ปลาที่โตปลาตัวใหญ่นึง พี่น้องโอ้ ปลาที่โตโอ้ปลาดุกปลาดุก อืม พี่น้องเอ้ยปลาดุกบ่ปีจะเอาจังไรบาทนี่ นี่แต่ปลาดุกผู้นี่เห็นบ่ปลาคอตัวนี้ สองตัวแล้ว มันเป็นหูเนาะพ่อพี่น้อง สองตัวปลาที่ตัว โอ้ปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ที่ตัว เห็นจังไรเด้ ปลาดุกวะ บ่บีเสียสวิงตักเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้สวิง ตักสิตักเอาจังไดบาทนี่ สวิงตักกันเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็จกเอา ปลาที่ตัว อ้าว แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีแต่ปลาดุก เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มีแต่ปลาดุกนะเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊อบบี้เอานั่นนี่แหละ บอนเก่าบ๊อบบี้เด้อปิดกล่องก่อนเนาะ พอบ๊อบบี้มาคนเดียว บ๊อบบี้สิใส่ของก่อน ครับ เจอแต่ตัวซะ หนึ่ง สอง ว่าอยู่โคกมันสิจับง่ายกว่า สาม ได้ตัวเนาะพอ เนี่ยโผดไปจากพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ แล้วก็ถาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังให้ทั้งขางพ่อปีนะ นี่ตัวนี้ก็ยังอยู่ ป้าพี่น้องเอ้ยผู้ จนมันตาย เฮ็ดจังไดเดสิมีคนถือกล่องให้ อันนี้เห็นบ่พี่น้องปลาดุกปลาดุกตัวมันขึ้นมาโกะขึ้นมา อืม อืม หนึ่งตัว เขาหน้าบ่ปีเองเด้อนี่โอ้ปลาเค็งมันขึ้นมาตาย สอง มันแต่ปลาซิวเนาะตัวนี้ เอาเด้อซะพี่น้องมันตายเลย ตัวใดมันยังตัวใดมันบ่บ่เสียก็เอา ไปเฮ็ดปลาแดก เด้พี่น้องตัวนี้ น้องจ้า อืม ปลาซิวตีตนมันได้พ่อพี่น้อง อ่าที่โทษผม พี่พี่เห็นอยู่บ่เด้ ไป ไปข้าง ข้างนี้สิได้เด้อพ่อพี่น้อง โอ้ มันหักหนักยังได้ อู้มันจะไปโฮมนี่เจ โฮมมองโฮมเนาะนี่ มา บ๊อบบี้ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง มึงอย่านี่ป้าโดดไปขังอะตัวหนึ่งตัวบักง่ายนี่ เบือกนี่นะได้ โอ้โหพี่น้องเอ้ย กล่องเห็นอยู่บ่เด้ แล้วนี่ท้าปลากันด้วยพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งสักคะแน่ หูมันตาย เห็นบอกขาวๆ มันสีเหลืองเด้อพี่น้องเอ้ย โอเค นี่พี่น้องตัวนี้ มันขึ้นมาตายเนาะ น้ำหอมได้ นี่ บางทีมันก็มาผูกหัวเนี่ย น้ำหอมได้พี่น้องเลย บ่ปียัง ดง ยังรู้สึกว่าโอ้บ่ไหว โอ้ นักอยู่พี่น้อง งุ้มตัวนี้แล้วก็สิได้กลับเนาะพี่น้องมันเหาะได้ ไปเบิ่งปลาปะ พี่น้องตอนนี้เราก็ได้มาเลยเนาะ เรือบ๊อบบี้เต็มนะ เพื่อนน้องมันออกไปมันเนาะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย บ๊อบบี้จะเอาปลาไปด่างก่อน ไปด่างโอ้ยสมามืดแท้ ด่างน้องซา สิจังไดเนาะ จุ่มของลงเลือดมันสิบ่คุณบ่ โอ้ยสัตว์เย็นได้หนักแน่นอน สิล้างของ บ่คักดอกพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ติดบ่ได้ขายใส่เสบียง ป้าพี่น้อง เอาแต่อยู่หน้าบ่ปีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม กระปูเบิ่ง ก็ใส่ของไว้ก่อน ป้าพ่อพี่น้อง บ่ปีสิแยกเนาะ ว่ามันได้ได้มีแต่หน้าบ่ปีได้พ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิเอาอันนี้ได้อีกก่อน เอาเด้อ ปลาไปเด้อพี่น้องพ่อ อันนี้ บ่ปีก็สิบ่อยากถอกเนาะ ปลาที่โต ปลาน้ำคอนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือบ่ตื่นมา ไป เบิ่ง บ่บีสิถอกลง บ่ไปถือกล่องเด้อพี่น้อง ตัวมันตายมันสิผุเนาะพี่น้อง โอ้ เนาะอยู่ทาง จังไงบ่บีสิมาเลือกเด้อพ่อพี่น้องนี่เนาะพ่อพี่น้อง ปลาที่มันเป็นเนาะ แต่บ่คือได้ตื้อใด เบิ่งในขู่ขู่ใหญ่มันได้บ่ นี่ตัวมันตายที่มันตายตากแดดเนาะพ่อพี่น้อง เนี่ย
แปลกแอดอยู่
ตายตากแดดที่
อยู่เนี่ย
เออตาย <laughs> ตาย โอ้จัน มันบ่กินดอก มาบ่ปีก็เมื่อยเมื่อยพ่อพี่น้องเอ้ย อันนั้น งัวค่ะอัด <laughs> สิไปอันนั้นผูกข้วยบ่ หืม เนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็บ่ปีก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ปีเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องโอ้ยตาบ๊อบบี้ขึ้นมาตู่อุบแม่นบ่ นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ๊อบบี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย